แม่บ้านก็ว่าแห้งว่าสิมาหักอยู่
บอกรัก ออนทัวร์ครับพี่น้องวันนี้เรามาดู ไก่ย่าง
ไก่ดำ ไก่ดำ
ไก่ดำ
เออ
<laughs> อ๋อตัวใหญ่แท้นี่พี่ไก่
ไงอยู่มันบ่หน่อย
โอ้ย
เว้าไปติ
อ๋อโธ่
เดี๋ยวเว้าก็เอาติ
<laughs>
เว้ามวนเว้าหยังเล่นกันเป็น
ว่านัวหัวมวนเนาะ
เพราะบ่เฒ่าไง
แม่นบ่ครับ
งอกก็สร้างมันดอกหัวน่ะ
<laughs> อันนี้ก็ขายกาแฟคือเขา
ขายกาแฟที่เขานั่น
ครับ เออ คุณน่ะตัวใหญ่
หัวงอกก็สร้างมัน
เออโธ่
ว่าถ้าจิตใจเฮา นั่นกับเขา
ใจจิตใจเฮาดีบ่140บ่เป็นยังไง
แม่นจ้า
อ๋อพอซื้ออยู่นี่เลย ตัวใหญ่ครับ
โลครึ่งค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะโลครึ่งโลครึ่ง
เอาไว้ให้จักตัวหนึงเลยเด้อ
จัดไปจักโมง
บ่แล้วสุกแล้วก็ ซับไว้ให้นะ เดี๋ยวจะออกมาจ่ายเงิน เข้าใจบ่ โอเคเนาะ
ออกมาจักโมงอ่ะ
นี่นะนี่เข้าไปจังหน่อย เอาแนวกินไปให้
น้อง
สมุนเล็กน้อยแล้วก็
ออกมา
สิออกมา
จัดไป
สิไปไสต่อนี่
เขาในหมู่บ้านจ้า
โอ้
อาทิตย์ก่อนนี่บ่ได้เขา
ประเทศนี้เด้
บ่แน่
มันแน่เนาะ ตัว140
ไงบ่
ไงล่ะเนาะ
โลครึ่งแล้วครับ
โลครึ่งบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
โลครึ่งโลครึ่ง
วันอาทิตย์ก็ขายเนาะเป็นยังไงเนาะ
ขายค่ะบ่ขายบ่ได้เมียด่า
<laughs> แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้แน่นอนเนาะ
บ่ขายบ่ได้เมียด่าครับที่อยู่นี่ เรียกว่าการงานบ่เฮ็ดหนูเฮ็ดแต่งาน
ครับผม <laughs>
เว้าไป
ครับผม ตัวละ140เบิ่งเอาโลครึ่งนี่นะ พี่น้องเอ้ย
นี่เจ้านี่เจ้าเดียวแหละอยู่แถวนี้
แม่นบ่ครับ
140
เจ้าอื่นเด้
มีแต่หาขึ้นครับ
โอ้150บ่ไง
แม่นครับ
บาโท
เจ้านี่เจ้าเดียวเราเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่นี่
เนาะเมื่อใดเฮาบ่มาเด้
พระเจ้าก็ด่าตัว
<laughs>
ไอ้พวกมาพระเจ้ามาถามหาว่าเจ้าก็ด่า
แม่นบ่ครับ โอ้
รู้สึกว่าจะหยุดดูเสียเหลือเกินเด้อว่าสัตว์เขาว่า
140ลองชิมฝีมือพญาไก่
จัดให้ตามคำขอ
ไก่ตัวใหญ่ๆเบิ่งดูนี่ อุดหนุนกันแล้วแต่เฮาเนาะพญาไก่
อะไรหายอยู่ ฮะมันหายตรงไหนวะ31หายกันว่าท่านยาย น่าเกลียดมาก
คนไหนแผนกเสิร์ฟคนนี้บ่โอ้เสิร์ฟเขา
เอานั่นแล้ว นั่นแหละแผนกเสิร์ฟไปบริการเขา
ครับผมโทรกิ้งแป๊บเดียวบ่ครับ
งาน
โอ้แน่นอนเนาะ
อย่าเห็นแหม
บ่เห็น <laughs> บ่เห็นครับผม
ห้ามเห็นเด้อลูกพี่ ก็ย้อนเว้าดูแหละเพิ่นสิว่าอีกอะ
อ้าวมาส่งคุณแม่เนี่ย มาซื้อกับข้าวด้วยเนี่ยโอ้ น้องอะไรนะครับ
คูเปอร์
จูเปอร์
คูเปอร์
คูเปอร์โอ้
คูโบต้า
<laughs>
คูโบต้าอยู่บ่ลูก ฮะคูโบต้าอยู่ติ
อันนี้ไม้หนึ่ง
เอาตับ ให้น้องเหรอ
คูโบต้าคูโบต้า
มา เจ้าหน้าที่สโตมาซื้อแล้วนี่ โตใหญ่เลย140เอาที่ล่ะ
เชิญหัวหน้า
ซื้อไปให้ เด็กน้อยพร้อม ตัวได้ซุก
ว่าสุกแล้วมึง
ฮะ
ว่าสุกมึง
ย่างเรื่อยๆเนาะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ป่ะครับมื้อนี้โอ้แน่นอนครับผม
แม่นครับ
เป็นเท่าไหร่
50จ้า